ครับสวัสดีครับผมช่างคิดเกยน้อยครับช่างคิดขอนแก่นครับผมวันนี้ก็มาส่ง ชุดคานยกอเนกประสงค์ของ M7040 ครับผม หัวหมุนได้ปล่อยเองเหมือนเดิมครับกระตุกเชือกปล่อยเบาๆเลยไม่ต้องใช้สาย control ให้วุ่นวายครับ สายอัด2ชั้นให้เรียบร้อยครับเหมือนเดิม control ใหม่ครับ control ใหม่กระบอกใหม่ทุกอย่างของใหม่ครับผม มีหูจับขึ้นมีหูกระจกให้เรียบร้อยบูทอัดจระบีครับ หน้าแปลนแข็งแรงครับผม เหล็กนั้นหนาครับหน้าแปลนจับยึดแข็งแรงแน่นอนครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับชุดคานอเนกประสงค์รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับรับทำ ถ้ารุ่นที่มีบล็อกอยู่แล้วก็ <coughs> มาถึง8 โมงเช้า10 โมงเช้าได้กลับครับรุ่นไหนที่เราไม่มีบล็อกก็จะช้าหน่อยครับ วันหนึ่งหรือว่าอาจจะ2 วันในบางรุ่นครับ วันหนึ่งเต็มๆครับผม มาถึงแต่เช้าก็ เกือบ ถ้าในรุ่นที่ทำยากก็เกือบสว่างครับของวันถัดไปครับผมอันนี้ รุ่นนี้ก็ ครบเรียบร้อยครับ มาถึงใส่ติดตั้งได้เลย ครับแข็งแรงแน่นอนครับผมใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ 0863629760 ครับเดี๋ยวติดตามผลงานทาง Facebook ครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ให้ดูครับผม ลงลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับผมใครสนใจก็ทักเข้ามาครับหัวหมุนได้ ปล่อยเองครับเจ้าแรกเจ้าเดียวครับผมหมุนได้ยกอ้อยยกยูคาได้เลยครับไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปจนตรง หรือเวลาจะปล่อยต้องการจะปล่อยเอาหัวเอาหางทางไหนเข้าก็หมุนเอาได้เลยครับสะดวก สบายสำหรับคนใช้งานแล้วก็เพิ่มอำนวย ความสะดวกขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือ แขนบนถอดได้ครับถอดง่ายๆเลยไม่ถึงนาทีครับเป็นสลักครับผม สลักสไลด์ถอดได้ครับ ง่ายๆเลยไม่ถึงนาทีครับเวลาจะถอดก็ถอดสลักกดสไลด์ขึ้นด้านบนออกเลยครับง่ายๆครับ หัวสไลด์ครับ ถอดง่ายแน่นอนครับผมสนใจก็ทักเข้ามาครับผม ฝากไว้กันแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ